ของเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมของทุกปีครับ
ครับผม
อ๋อผมยังไม่ได้ขึ้นจอผมลืมขึ้นจอตัวดี
อ่า ครับ
นะครับ
โดยทั่วไปนะครับของชาวราศีมีนนะครับโดยทั่วไปก็เหมือนช่วงนี้จังหวะของโชคเข้ามานะครับทำให้คุณ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับพูดจาอะไรก็น่ารักน่าชังทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาหาอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็นำขึ้นให้รีบตักก็แล้วกันนะครับ เรื่องของการเงินของเราชาวราศีมีน
การงานการงานการงาน
นะครับ การงานของชาวราศีมีนการงานของคุณตอนนี้นะครับขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถ้วยเพราะฉะนั้นงานของคุณในช่วงนี้ก็คงจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนตำแหน่งหรือได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามานะครับช่วงของความเป็นเด็กถ้วยเนี่ยมันจะทำให้คุณตัดสินใจอะไร ด้วยอารมณ์นะครับด้วยสัญชาตญาณมากกว่าด้วยเหตุด้วยผล เพราะฉะนั้น สิ่งที่ตามมาก็คืองานการมันอาจจะไม่สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังด้วย ไพ่เด็กถ้วยยังบอกถึงเรื่องของ การที่ตัวของคุณเองนะครับเป็นคนที่ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการที่ต้องไปบริการคนอื่นต้องยอมให้คนอื่นเขาใช้งานนะครับแล้วมันจะส่งผลดีนะครับ เรื่องของการเงินนะครับชาวราศีมีนช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีโชคจากผู้หญิงนะครับแล้วก็อาจจะ ใช้เงินใช้ทองในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การอาหารการกินเกี่ยวข้องกับการดูแลคนอื่นและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสะดวกสบายในชีวิตนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันว่าเกี่ยวข้องกับความรักนะครับของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรนะครับ
ความรักครับ ครับ
ไพ่ใบนี้นะครับขึ้นมาเป็นไพ่ราชาเหรียญ มันบอกว่า ในช่วงนี้นะครับความรัก บางท่าน ก็จะทุ่มเทกับครอบครัวมากเกินไป จนไม่มีเวลาให้กับความรักนะครับหรือบางท่านที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะมี ผู้ชายดีๆนะครับที่ทุ่มเททำงานเก่งนะครับหาเงินเก่ง มารักมาชอบนะครับถ้าเจอคนแบบนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับเขาอาจจะไม่ปากหวานแต่ว่าเขาเป็นคนจริงใจนะครับส่วนผู้ชายบางคนในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทุ่มเท ทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะครับมันก็เลยทำให้ ชีวิตครอบครัวเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับมันมักจะพูดโยงไปสู่เรื่องของการมีบ้านมีรถมี ที่ดินมีธุรกิจเพิ่มเพื่อครอบครัวนะครับ ถือว่าชาวราศีมีนช่วงนี้ดีๆนะครับ
ครับ
มาดูเรื่องของสุขภาพบ้าง
สุขภาพ
นะครับ ชาวราศีมีนช่วงนี้สุขภาพอาจจะย่ำแย่นะครับเกิดจากการโหมทำงานหนักมากเกินไปนะครับเพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพนะครับมีโอกาสที่จะผ่าตัดเลือดตกยางออกขับรถขับลาให้ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับน้ำไม่ว่าจะเป็นช่วงฝนตกหรือไปเที่ยวทะเลนะครับไปเที่ยวแม่น้ำก็ขอให้รอบคอบระมัดระวังให้มากๆนะครับ คำแนะนำนะครับ คำแนะนำของชาวราศีมีนก็คือนะครับไพ่สามถ้วยนะครับชาวราศีมีนช่วงนี้ก็ คงต้อง มองการทำงานร่วมกับคนอื่นการปรับความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหาช่องทางไปแจมไปร่วมกับคนอื่นและจะทำให้โอกาสความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างมากๆนะครับเกิดปัญหาอะไรเดือดร้อนอะไรนะครับพึ่งพาอาศัยคนอื่นด้วยอย่าคิดเองตัดสินใจด้วยตัวเองมากเกินไปนะครับ
โอเค
จบการทำนาย